มาดูว่าอาการแพ้ครีมทาผิวเป็นแบบไหนเกิดจากอะไรได้บ้าง ถ้าคุณแพ้ครีมทาผิวจะเป็นยังไง และสามารถรักษาได้ด้วยวิธีไหนบ้าง มาหาคำตอบในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นคุณต้องแยกแยะอาการแพ้กับอาการระคายเคืองกันก่อนนะครับ เพราะอาการระคายเคืองเป็นเพียงอาการฉับพลัน แต่อาการแพ้จะมีผลคงอยู่ยาวนานนั่นเอง อาการระคายเคืองก็คือเมื่อคุณทาครีมแล้วเกิดผื่นแดงขึ้น มีอาการคันยิบยิบและเมื่อคุณล้างน้ำก็จะดีขึ้น หรืออาการจะหายไปเอง มักจะเป็นในช่วงที่ผิวอ่อนแอนั่นเองนะครับ ส่วนอาการแพ้ครีมทาผิวก็คือ จะเป็นอาการที่ร่างกายเกิดภูมิคุ้มกัน และจะมีการจดจำไว้ เมื่อใช้สารตัวใดตัวหนึ่งแล้วแพ้หนึ่งครั้ง การใช้ครั้งต่อไปก็จะแพ้อีก เป็นอาการเฉพาะบุคคล นั่นก็คือไม่ใช่ทุกคนที่จะแพ้สารตัวเดียวกันในครีมนะครับ ซึ่งอาการจะแสดงออกเช่น มีผื่นแดง อาการคัน บวม ผิวแห้งลอกเป็นแผ่น มีตุ่มหรือผื่นขึ้น และบางครั้งตุ่มนั้นอาจจะเป็นตุ่มใสๆเล็กๆ ขึ้นตามผิวก็ได้เช่นกันนะครับ บางครั้งอาการแพ้จะไม่เกิดขึ้นแบบฉับพลันทันที แต่อาจทิ้งช่วงเวลาไว้นานถึง สิบสองถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงเลยทีเดียว อีกทั้งการใช้ครีมตัวเดิมก็สามารถทำให้เกิดอาการแพ้ได้เช่นกันนะครับ เนื่องจากผิวได้สะสมสารที่ทำให้รู้สึกระคายเคืองเป็นเวลานาน จนเผยอาการเมื่อผ่านไปแล้วหลายเดือน ต่างจากอาการระคายเคืองผิวที่จะแสดงปฏิกิริยาต่อครีมในทันทีนั่นเองนะครับ แล้วสารอะไรบ้างที่ก่อให้เกิดอาการแพ้ ผมขออธิบายแบบนี้นะครับ คือผิวของคนสามารถแพ้ได้สารพัดสิ่งบนโลก ในครีมก็เช่นกัน ส่วนผสมบางชนิดในครีมทาผิวอาจก่อให้เกิดอาการระคายเคือง จนเป็นอาการแพ้ได้นะครับ ดังนั้นจึงควรเลือกดูส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์บำรุงผิวก่อนซื้อทุกครั้ง ซึ่งสารที่คนส่วนใหญ่มักจะแพ้กันก็คือ กรดต่างๆ มักจะอยู่ในผลิตภัณฑ์เพื่อความขาวกระจ่างใส ผลก็คืออาจจะทำให้ผิวแห้งแดงลอกได้นะครับ น้ำหอมอยู่ในครีมทุกประเภท แม้ครีมที่บอกว่าไม่มีกลิ่นของน้ำหอมก็ตาม อาจทำให้เกิดอาการแพ้ได้ ต้องอ่านให้แน่ใจนะครับ ว่าไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมในครีมจริงๆ สารโลหะต่างๆ เช่น อลูมิเนียม โครเมียม และตะกั่วมักพบในผลิตภัณฑ์ระงับเหงื่อทำให้เกิดผื่นคันผิวบวมแดงได้ สารให้ความชุ่มชื้นบางชนิด เช่น coconut butter cocoa butter ไอโซโพรพิล ปามิเตต เป็นต้น อาจจะทำให้เกิดอาการอุดตันและก็เป็นสิวได้ง่ายนะครับ ซัลเฟตมักจะอยู่ในผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดทั้งหลาย มีผลทำให้ผิวแห้งเกิดผื่นฝ้าและอาจจะระคายเคืองตาได้ด้วยนะครับ ต่อไปก็คือน้ำมันหอมระเหยมักจะอยู่ในครีมทาผิว หรือรวมถึงผลิตภัณฑ์บำรุงผิวมากมาย แม้จะสกัดจากธรรมชาติ แต่อาจจะทำให้เกิดผื่นแพ้ได้ในผู้ที่แพ้ได้ด้วยนะครับ มาถึงตอนนี้แล้วมาดูกันว่า เราจะรักษาอาการแพ้ครีมทาผิวได้ยังไงดีหนึ่งก็คือให้คุณหยุดใช้ครีมทุกชนิดที่คาดว่าจะแพ้ แล้วสังเกตดูอาการตัวเองประมาณ สองถึงสี่ วัน หากอาการแพ้ต่างๆดีขึ้น แปลว่าคุณแพ้ครีมตัวนั้น ให้พลิกดูส่วนผสมทั้งหมด แล้วหลีกเลี่ยงส่วนผสมดังกล่าว ในการเลือกครีมขวดต่อไปนั่นเองนะครับ สอง ดูแลบริเวณผิวที่แพ้อย่างอ่อนโยน ไม่ขัดถูแรงๆ หรือเกาผิวบริเวณนั้น พยายามหลีกเลี่ยงการใช้สบู่หรือโลชั่นน้ำหอมในบริเวณที่แพ้เพื่อไม่ให้อาการแพ้ลุกลามได้นะครับ สาม ก็คือหากผิวแห้งให้ทาปิโตรเลียมเจลลี่ เนื่องจากปิโตรเลียมเจลลี่นั้นไม่มีสารเติมแต่ง จึงก่อให้เกิดอาการแพ้ได้น้อยมาก ทั้งยังสามารถทาได้ทุกส่วนของร่างกาย ดังนั้นจึงช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวที่มีอาการแพ้ได้อีกด้วย สี่ ก็คือหากจำเป็นให้ไปพบแพทย์ ถ้าอาการแพ้เริ่มหนัก และก็กระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน ควรไปปรึกษาแพทย์เพื่อรักษาอาการเหล่านั้น เนื่องจากแพทย์จะจ่ายยาเพื่อระงับอาการและรักษาอาการแพ้ รวมถึงให้ครีมทาผิวสูตรเฉพาะที่ไม่ให้เกิดอาการแพ้อีกนั่นเองนะครับ และเมื่อคุณได้ความรู้เกี่ยวกับการแพ้ครีมและรักษาไปแล้ว ผมก็ขอให้คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ และติดตามช่อง YouTube นี้ไว้ด้วยนะครับ และขอให้คุณกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับแห่งความสวยในครั้งต่อไป และผมขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณมีแต่รอยยิ้มนะครับ สวัสดีครับ